สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถาม ว่าทำไมมี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าทำทำยังไงถึงไม่มีด้วงเจาะถึงไม่มีขี้เหล้ามาไวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาที่อธิบายให้ดูนะคะ ว่าเราจะทำยังไงแมลงเลยนะคะ เราเคยใช้แล้วนะคะ แต่มันก็มาเหมือนเดิม เราจะมาดูเคล็ดลับการปลูกมันแก้วยังไงไม่ให้มีหนอนมาเจาะไม่ให้มีด้วงเจาะแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ จะอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลยนะคะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ก็เป็นมันแก้วที่เราปลูกไว้ตอนคลิปก่อนนะคะ ที่เราลงคลิปปลูกมันแก้วนะคะ แต่วันนี้มาดูตอนนี้หญ้าเยอะมากเลยหญ้าขึ้นเต็มเลย เพราะว่าฝนไม่หยุดเลยนะคะ ไม่หยุดเลย แล้วฝนตกตลอด ยายก็ยังไม่ได้ปลูกเลยนะคะแม่ติ๊กก็ยังปลูกยังไม่เสร็จเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกมากเลย ดินก็เหนียวไถก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ปลูกต่อจากตอนที่เราทำคลิปนะคะ ได้สองแปลงค่ะ สองคูนะคะ แต่หญ้าตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ แต่ตรงนี้ตรงที่เราปลูกรอบแรกนี่หญ้าขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ยายกับสีมันเสียหญ้าเนาะจ้า นี่เสียหญ้ากำลังเสียหญ้า งานหนักมากเลย ตอนนี้งานเข้ามากเลย เพราะว่าหญ้าเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมาวันนี้ฟ้าจะครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ ภาพก็จะไม่สวยเท่าไหร่ จะไม่แจ่มเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู มาดู มันกำลังจะมี มีรากมีหัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดู ตรงนี้เป็นรากรากรากอ่อนๆรากเล็กๆนี่คือหัวมันนะคะ นี่ หัวมันกำลังจะเป็นหัว แล้วมันก็จะเป็นหัวนะคะ ถ้ามันโตขึ้นมานี่ เราต้องระวังระวังนะคะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรนะคะ เพราะว่ายายายจะใช้แม่ติ๊กจะใช้ ใช้เสียมนะคะ ใช้เสียมค่อยๆค่อยๆเสียหญ้าเสียหญ้าไปจ้ะค่อยๆเสียไป เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงเนาะ บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านำ เราสิปลอดสารเนาะจ้ะก็เมื่อยจักหน่อย อยากให้มันปลอดสารก็เมื่อยจักหน่อยเราก็สามารถกินได้ลูกค้าก็กินได้แบบสบายใจนะคะ ลูกค้าก็มั่นใจว่าเราทำเกษตรอินทรีย์จริงๆนะคะ เรามีแค่ไหนเราก็ขายหมด เพราะว่าเห็นหน้าเราเขาก็รู้ว่าเราแม่ค้าผู้นี้เป็นเฮ็ดปลอดสารว่าซั่นเพิ่นว่า เรามีเท่าไหร่เราก็ไม่พอขายนะคะ ลูกค้าจะมั่นใจเรานะคะ ว่าเราทำปลอดสารจริงๆแม่ติ๊กก็จะค่อยๆทำไปนะคะ อันนี้นั่งแต่กลางคู่เลยเด้อจ้ะนี่ นั่งกลางคู่เลยว่าดินดินฝนบ่ตกแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว ดินแห้งแล้วนี่ ก็เลยมานั่งกลางคู่ไปเลยนี่ ก็เลยมาค่อยๆค่อยๆเสียหญ้าไปเด้อจ้านี่ สิเอาเสียมค่อยๆค่อยๆเสียไปจังซี่ ตรงข้องนี่ก็สิเอากระจกถากๆไปเลยเด้อจ้า มันกำลังจะเป็นยอดแล้วนะคะ นี่ยอดมันนะคะ นี่แหละค่ะ จะมาให้ดูตรงนี้แหละว่าทำไมถึง มันถึงไม่มีขี้เหล้ามาไวนะคะ ถึงไม่มีหนอน เราเอายอดอ่อนๆอย่างนี้นะคะ ยอดอ่อนๆที่ที่ที่มันกำลังจะขึ้นเนี่ยค่ะ นี่มันเขาก็ เป็นเครือนะคะนี่เป็นเครือนี่เราตรงนี้เลยนะคะ นี่เครืออ่อนๆนี่เลยนะคะ ยอดอ่อนๆนี่เลย ตัดตรงนี้เลยนี่ตัดโอ้ยบ่ได้ไปตัดมานำเนาะ นี่เราจะตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดตรงยอดอ่อนๆที่มัน กำลังจะขึ้นนี่นะคะ ที่เราปลูกใหม่ๆนี่ค่ะ ตรงนี้เลยอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็เด็ดนิดนึง ตรงนี้ละค่ะที่มันดีนะคะ ที่ยอดอ่อนๆที่เราเคล็ดลับเลยนะคะนี่ เราจะไม่เอาเครือที่มันแก่ๆนะคะ เราจะเอาเครือที่อ่อนๆที่แตกใหม่ๆนี่นะคะไป ไปปลูกต่อเลยนะจ๊ะนี่ มันสิบ่มีหนอน ถ้าเครือมันแก่แล้วมันจะเข้ามาเจาะตรงเครือนี้ไว้แล้วนะคะ มันจะมาเจาะเข้าตรงเครือนี้ไว้แล้ว เวลาเราเอาไปปลูก มันก็จะโตโตโตอยู่ในนี้ มันก็จะขึ้นมาเป็น เป็นหนอน เป็นหนอนเจาะกอ ตรงเครือมัน มันก็จะเข้าไปเป็นขี้เหล้านะคะ นี่คือเคล็ดลับดีๆนะคะ ยอดแบบนี้ดีมากเลยค่ะ ที่มันมันแตกเครือใหม่ๆนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเราใช้ตรงนี้ไปปลูกเลยนะคะนี่ไปปลูกต่อต่อต่อได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกเครือมาอีก มันมันไม่ได้เลี้ยงเครือแล้วไม่ได้เลี้ยงใบเยอะๆ มันก็จะลงหัวหัวมันก็จะใหญ่นะคะ นี่คือเคล็ดลับปลูกมันแก้วให้หัวใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าของของแม่ติ๊กจะหัวใหญ่เลยค่ะ หัวใหญ่เกือบกิโลก็มีนะคะ ค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวแม่ติ๊กก็จะเสียหญ้าต่อไปแล้วจ้า